แงะแล้วนะแงะปูนี้วับ สองมือเอามาใส่กล่องใส่กล่อง โห อัน มันร้อนวาวๆเลยอ่ะอัน
มันแปลว่าอะไร
มันร้อนละอุไงความร้อนน่ะมันเวะ เนี่ยดีนะขอบใจมากอุตส่าห์แวะมาให้เลย ดีจัง แม่ยังคิดว่ามันจะแกะกินได้เปล่า
เขาตรวจมาแล้ว
เหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บเดียวไป
โหนี่เห็นไหม บุ๊บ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 
มันแปลว่าอะไรบุ๊บ
บุ๊บบุ๊บบุ๊บอ้าว เขาเรียกว่า
นัว
เขาเรียกว่าอันนี้ไง เขาเรียกว่า อะไรอะบิ้ว
บิว
บิ้วอารมณ์ โหอารมณ์นัวนัว
โอ้
เห็นไหม
ไม่ยอมมาใส่ปากกันด้วยนะ
ไม่ยังไม่ใส่
โอ้แม่ทำไมมันร้อนจังอ่ะ
ใส่ไม่ได้ก็นี่ไงเพราะอากาศมันร้อนไง
อ้าว
โอ้โหเนี่ยต้องเอา ใส่นี้ก่อน
โอ้ถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจมากกำลังดี
มัน
เดี๋ยวกลับมาจากนู่นเพิ่งจะได้กินนะเนี่ยอ่ะ
อ้าวทำไมกินไม่ได้เลยเหรอ
ได้กินกินได้หน่อยๆเนี่ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยนิดนิดเดียวอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยถึงจะ
นี่
โอ้ ทำไมอะแม่ทำไมต้องกินได้แค่นั้นน่ะ
ร้อน
อืม
เดี๋ยวความดันขึ้น ขึ้นแล้วจะ
นี่ถือว่าถูกใจมากเลยนะเนี่ย
มากกำลังดีเลยอ่ะ
เออ ยังไม่หมดด้วย
มันต้องเก็บให้หมดของแพงเนี่ย
เหรอ
ต้องเซาะกาวให้หมด เซาะให้หมด
อืม
อืม
ถูกใจทั้งคนให้คนรับเนาะ
อืม
โอ้
อืม กำลังดีเลยอันขอบใจมากเลยลูก
ผำมะพร้าวไหม
ขึ้นไป
ผำมะพร้าวไหม
พันเท่าหมื่นเท่าเลยโห
ผำมะพร้าว
ฟังไม่ไหวแล้วมันตำมือเลย
อ๋อ
ไม่ได้ไปหาถุงมาใส่
เพื่อประกอบร่างแล้วไปโยนไว้บ้านเพื่อนเนาะ
เอาข้างบ้าน
เออไว้ข้างบ้านเสร็จยัง
ไปแล้ว
ไหนเอามาตั้งเอา มาดูหน่อยมาอยู่ในมือหน่อยขอบคุณอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับ
อัน
ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา
กล่องนึงเลย ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นที่สุด
อืม อืม
ขอบคุณความ
ยกขึ้นอีกดิยกขึ้นอีก
ขอบคุณความมีน้ำใจของลูกๆหลานๆขอบคุณมากค่ะ
พูด
ขอบคุณนะหนูอัน
อืม
อืม
แฟนคลับเยอะนะเราเลย ปิดเลยด้วยผมมีฝาด้วย
กินออก
อืม
กิน